เดียวแค่นั้นค่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องรดมันอีก
ไม่ต้องไปทำอะไรมาเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ค่อยตั้งครูมีตู้อบก็เข้าตู้อบได้เลย ให้มันซึม
ตู้อบครูเสร็จพอดีเลยเนาะ
นั่น
เสร็จพอดีเลยแต่มันมีกิ้งกือเข้าไปเว้ย
รู้ใช่กิ้งกือเยอะ
เออ เออไอ้กิ้งกือตัวแดงน่ะ เมื่อเช้าครูตักออกสามหน่อ
แค่นี้เลยค่ะแล้วก็ ที่เหลือก็โรยเมล็ด
ไม่ต้อง
เท่
เทมาจัดการที่เร็ว
มือเองแห้ง คุณครูลองโรยก็ได้
ครูลองดู
อ่ะ
<laughs> ครูไม่ครูเทไปหมดบอก
เออเย
ให้มัน่ห่าง
แรง
ให้มันห่างๆกัน
ว่าบาปเขา
นี่ก็จะโอช่วย
เนี่ยครูทดลองอ่ะ
อืม
เห็นไหมครูทำเป็น
เออมา โอ้ที่บ้านครูมีทั้งแมวมีทั้งหมา
อ๋อสมพอแหละ
เออเขาได้กลิ่น แค่นี้พอไหมหรือต้อง
ไม่ค่ะต้องอีก
ต้อง
หน่อยค่ะให้มันน้อยไป
บอก
ใช่ค่ะ ความห่างประมาณขนาดนี้ก็กำลังพอดี ที่จริงบางคนถ้าแบบเขามีน้อยเขาก็อาจจะโรย
เออ
แต่ถ้าเราเยอะคือมันเปลืองใช้กระถางเยอะโรยข้างๆแต่ข้างขอบสุดนี่ไม่ต้องโรยนะคะเดี๋ยวมันจะอันนี้
ครูว่าไม่ต้องใส่แบบ คิดมากนะถ้าครูก็จะโรยแบบนี้แหละห่าง
ค่ะ ใช่ค่ะเผื่อบางทีไอ้พวกนี้มันติดกันก็
ครูชินเพาะผักไงเนาะ
จะก่อน
ๆอืม ได้ไหมพอไหม
ได้ค่ะ
เออ
ประมาณนั้นก็ได้บางทีของหนูเยอะหนูก็ เยอะหน่อย
ครูเยอะครูเป็นห่วงว่าตอนครูแงะนะ
อ๋อแต่บางทีไอ้ที่มันติดกันมากเกินไปก็
เออ อืม อืม
ไม่ออกมา
เออเห็นไหม ครูก็ต้องหาผู้เชี่ยวชาญ
แล้วก็ ขีดฟอกกี้แค่นี้แหละค่ะแล้วก็เข้าตู้อบเลย
ฮะเรา ไม่ต้องเอาอะไรปิดบอก
ไม่ไม่ไม่ถ้ามีตู้อบแล้วเพราะว่าถ้าเป็นกระถางแบบนี้มันใส่ตู้อบได้แต่ถ้ามันมีกระถางไอ้อะไรนั้นที่เราใช้อ่ะเป็นถาดมันมีรูข้างๆนั่นคือมันจะชื้นเกินไปค่ะ
อืม อืม
คือแบบนั้นไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มอีกเลย
อืม
อันนี้ก็แค่นี้ก็จบเลยค่ะ
เอาไปลงเลยเนาะ
ใช่ค่ะใส่ตู้อบได้เลย
เออ เออ
ไม่ต้องเอาพลาสติกครอบใช่ไหมครับ
ไม่ต้องถ้ามีตู้อบ
อ๋อถ้ามีตู้อบ
ใช่ค่ะถ้าไม่ถ้าคือถ้าวางข้างนอกก็ใส่ถุงก็ได้
เอาไปวาง
<laughs> ถุงมัดก็ได้ค่ะ
เนาะ
อืมอืมอืม
ใช่
ครูพอดีเลย
พอดีเลย
คือพอดีเลยตู้อบทัน
ใช่
รอดรอดรอด